รูปโลกนะ TSW ย่อมาจากอะไรคะครู Teacher สิตากับ Stone Magic World นี่คือ choice ที่1ค่ะ อันที่2ค่ะที่เราต้องตั้งใจที่จะเป็น TSW เลย T คือต้นไม้ ต้นไม้คือความเจริญเติบโตค่ะ ความเจริญเติบโตบนโลกใบนี้มีต้นไม้อยู่ทุกที่ นั่นคือเรา S คือ sky ค่ะ sky คือท้องฟ้า ท้องฟ้าคือความกว้างใหญ่ไพศาลฮะ คุณได้สัญลักษณ์ TSW ไป คุณจะได้รับความเจริญเติบโตรุ่งเรือง เฟื่องฟูกว้างขวางอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นค่ะ World คือโลกใบนี้ค่ะ World คือโลกใบนี้ โลกนี้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเกินนะคะ ขนาดคนนะนอนหายใจพร้อมกันกินน้ำกินข้าวทุกอย่างพร้อมกันแม่งยังเหลือแดกเลยนะคะ ดังนั้นใครได้รับนะคะพวงกุญแจนะคะ รุ่นโคตรรวยไปเอาไปคล้องกับกุญแจคุณได้นะคะ ราคาเท่าไหร่ละ990 บาทตัวนี้นะเฉพาะพวงกุญแจนะคะ สามารถสั่งได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายของเราเช่นเดียวกันนะคะ คุณจะเอาขนาดนี้เลยขอดูผ้าพันคอหน่อยค่ะ อ่ะหยิบผ้าพันคอมาดูผืนหนึ่ง นะผ้าพันคอรุ่นโคตรเศรษฐีนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนกันอ่ะซูมไปใกล้หน่อยค่ะ ดูครูสิตานะคะ เล่นขนาดนี้เลยนะคะ คุณจะเห็นลายนะคะ ใกล้ๆเลย คุณจะเห็นลายนะคะ เป็นรูปอะไรบ้างคะพี่เพอเป็นรูปเงิน รูปทองนะคะ รูปการดึงดูดเงินทองนะคะ แล้วก็มีสะกดเป็นคำพูดไว้ด้วยนะคะ อยู่ตรงปลายนะคะ ปลายผ้า ตรงปลายผ้าค่ะ I am billionaire นั่นคือสิ่งที่ครูทำนะคะครูเอาขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณได้ใช้ของครูไปนะคะคุณจะเฮงจะปังแบบง่ายๆสบายๆค่ะ ข้างในนะคะ มีการปั๊มก้นนะคะ อย่างดี ไม่มีใครลอกเลียนแบบของครูสิตาได้อยู่แล้วนะคะ เพราะพลังงานแม่ลอกเลียนไม่ได้นะคะ ข้างในปั๊มอย่างดี ที่รักอ่ะ ข้างในปั๊มอย่างดีเลย กันมา สำหรับคนที่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่เพอ เห็นแล้วค่ะ เห็นไหม นี่อันปั๊มก้นนี่สำคัญมากเลยนะ รวยมั่นคง รวยยาวนาน รวยยิ่งใหญ่ รวยไประดับโลกนะคะ ด้วยตัวปั๊มสีทองนะคะ คือสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองทุกกรณี ดังนั้นกระเป๋าครูสิตาสะกดทุกพลังงานค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เบอร์ นะรวมถึงกล่องด้วยตัวนี้นะคะ เป็นกล่องนะคะ ดึงดูดนะ ดึงดูดความมั่งคั่งทุกสกุลเงินอ่ะพี่การเอาไปไกลตัวนี้ใส่บรรจุสำหรับหนังแท้เท่านั้นนะคะอ่ะคุณดูรูปโลกนะคะ แล้วสกุลเงินต่างๆ เห็นไหมเนี่ยครูสิตาเอาขนาดนี้เลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าสั่งจิต ขอบคุณมากค่ะ นี่คือตัวอย่างการสั่งจิต ซึ่งกระเป๋าทุกใบในที่นี้ทุกรุ่นทุกใบเป็นแบบนี้ ที่มีกล่องเฉพาะหนังแท้เท่านั้น สายซื้อเพิ่มหูซื้อเพิ่มนะคะ ตัวรุ่นโคตรเศรษฐีซื้อเพิ่มนะคะพวงกุญแจนะคะ ยกเว้นหนังแท้นะคะ หนังแท้ได้หมดเลยทุกอย่างเลย รวมถึงถุงด้วยเราจะมีถุงแบบนี้สำหรับหนังแท้นะคะ เห็นไหมแค่คุณเอาสัญลักษณ์ TSW ไปคล้องตรงไหนของคุณก็ตามนะคะ คุณจะนะเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูร่ำรวยยาวนานยิ่งใหญ่เกรียงไกรใครบอกคุณซาบอกเองค่ะ เพราะคุณสะกดตัวเองแบบนี้แล้วครูร่ำครูรวยขึ้นค่ะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณค่ะ ตัวนี้คือตัวอย่างหนังแท้นะคะ หนังแท้นะคะ ก็คือจะนิ่มแล้วก็จะสวยกว่านั่นเอง อันนี้พันได้หลายแบบ คุณจะพันเป็นหูกระเป๋าก็ได้นะคะ สวยไหมคะอ่ะให้ดูใกล้หน่อยลูก ครูสิตาสะกดขนาดนี้ค่ะทำไมครู